ดูเลย
เออ อือหือ
มันฉลาดเนอะ
เออมันฉลาด อ๋อนี่คนละตัวกับตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม มันพันธุ์เดียวกันไง
เออ
จะให้มันผสมพันธุ์กันเหรอ
เปล่าพี่เขาป้อนอาหาร
ไม่ไม่มันมีเมียกับผู้เหรอ
ตัวเมียกับตัวผู้ใช่
ผสมพันธุ์กันเหรอ
ก็แล้วแต่มันอ่ะ
เหรอแม่
อืมแล้วแต่นกมันจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่า
เราทำให้มันผสมพันธุ์กันเองไม่ได้เหรอ
อะ
พอคู่เนี้ยเดี๋ยวมันเนี่ย พอคู่นี้เดี๋ยวมันจะ มันจับคู่กันแล้วไงคู่เนี้ย
อืม
นกฉลาดเว้ย
โอเคแม่ว่าอิ่มแล้วเนี่ยนกอ่ะ
แล้วตัวเนี้ยแต่ตัวนี้มันบินยังไม่เป็นเนี่ย
บินยังไม่เป็น
อันนี้ตัวหนึ่ง
โอ้โหทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ยลูก
สาม
<laughs> สามตัว ตั้งชื่อให้มันหรือยังอ่ะ
ไอตัวนี้ชื่อจิ๋ว
จิ๋ว <laughs> เออ โอเคพอ แม่ว่ามันอิ่มแล้วล่ะ
ยังไม่อิ่มเนี่ยดูเด็ถ้ามันอิ่มแล้วมันจะไม่อ้าปากใส่เห็นนะ
อ๋อ
ตัวนี้กินเก่ง
เออ
โอ้ยอ้วก ตะกะ
อืม
แตกตายตัวเนี้ย
โอเคโอ้โหเอาเข้าไปลึก <laughs> ไม่ใช่ แหย่เข้าไปลึกเกินไปหรือเปล่าลูก
ไม่ไม่อย่างเงี้ยแหละ
อืม มันอิ่มแล้ว
หมดละ
โอเค เดี๋ยวแม่อัดวิดีโอไว้โอเคบ๊ายบาย